อุ่นก๋วยเตี๋ยวกินอยู่ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แค้นลูกน้องมาก วันนั้นพี่นกขวดดอกไม้ฝาก แม่ไปบ้านแม่ตั๊กก่อนกนกร้านทองไง ห้างเพชรทอง K2M แล้วก็พี่นกเอามาให้ แล้วมันโทรมาบอก ฉันบอกว่า เออ ให้เอาเข้าตู้เย็น มันไม่เอาเข้าให้ ฉันว่ามันบอกทำไมไม่เอาเข้า มันบอกว่า เห็นมันลุมๆเลยไม่เอาเข้า เลยปรากฏว่า เมื่อคืนกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วมันจะบูดบูด มันเหี้ยมากลูกน้องฉันนะ ฉันเลยบอกมาต่อไปนี้ถ้ากูสั่งมึงทำอะไรแล้วมึงไม่ทำกูจะหักเงิน 1,000 บาท สั่งมันทำงานแล้วมันสนใจไม่สนใจทำ วันนี้มีอีผู้หญิงคนหนึ่งมาสมัครงานบอกว่าอยู่แถวสมุทรปราการ แล้วบอกเออลงไปฝึกงาน แล้วฉันก็ส่งไลน์ลงไปสั่งมันบอกให้ขัดห้องน้ำ ดอกทองไม่ได้ขัด เมื่อกี้มาบอกขัดยัง บอกยัง มาทำไมไม่ขัด ก็ฉันสั่งไลน์ไปที่บอกค่ะ แล้วทำไมไม่ทำ พรุ่งนี้ไม่ต้องมา คนอย่างนี้ ก็วันนี้มาเนี่ย แค่เราสั่งมัน มันยังไม่ทำเลย ฉันเลยบอกไอ้เด็กผู้ชายบอก มึงรู้ไหม กูสั่งมึงทำงานมึงต้องทำ ถ้ามึงไม่ทำกูไล่ออก ขนาดบอกมันนะ คุณผู้ชม แล้วก็ยังไงรู้ไหม วันนี้ให้แม่ตั๊กเขาให้แก้วกาแฟเช็ค ฉันต้องซื้อขาย ฉันอุตส่าห์เอาขวดไปให้มัน บอกเนี่ยไปซื้อ เอาแกะอันนี้ออกมา แล้วก็ให้ก็อธิบายให้ตังค์ไป 100 เนี่ย ไอสัตว์มันเอาไปแล้วก็ไม่ซื้อ ไม่ทำให้อีกละ ฉันเลยโทรลงไปทวง มันบอกว่าซื้อที่ไหนขนาดไหน บอก ก็กูให้ขวดมึงลงไป กูให้ตังค์ไป 100 ไง ก้นขวดมันก็ถอดออกมาให้เซเว่นเขาดู ก็เอาถ่านที่เซเว่นวัดไง เนี่ยบูด หักเงินเดือนมันนะเนี่ย พี่นกเข้ามาเป็นหมื่น ไอ้เหี้ยนี่มันอุตส่าห์โทรลงไปสั่งแต่มันไม่ยอมทำให้เรา ดูสิเนี่ย เนี่ยแล้วพอได้กลิ่นแล้วมันบูดไงคุณผู้ชม กลิ่นมันบูดบูด อันนี้มันชาแนลออกใหม่ ไปซื้อเพื่อจะไปงานกรรมการมิสยูนิเวิร์สไงนั้นช้อปปิ้งหมดไปตั้ง 10,000 กว่าบาท เพราะว่าเดี๋ยวพี่เห็นแม่ปุ้ยเขาบอกแม่ก็ความจำเสื่อม อีกวันหนึ่งไม่รู้วันไหนจำไม่ได้ แต่จำได้ว่าแม่ปุ้ยบอกวันที่ 7 ไม่รู้วันไหน หรือวันที่ 9 ก็ไม่รู้ ความจำเสื่อม คือลูกน้องอะสั่งมันทำงานอะไรแล้วมันไม่ทำ วันนี้ก็อีเหี้ยนี่มากูไล่ออก มาพรุ่งนี้หนูมาบอกมึงไม่ต้องมา ไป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 ให้พ้นเลย ขนาดวันนี้กูสั่งมึงให้ขัดห้องน้ำมึงยังไม่ขัดเลยมึงจะมาทำไม